สวัสดีครับวันนี้ก็มา ทำ เดือดในไร่ครับผม วันนี้เราเห็นผมก็ไม่รู้ผมเห็นมันเนี่ยผมก็มาถ่ายสดๆกันเลยว่ามันเรามาลุ้นกันว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ว่ามันคือสมบัติไหม ไม่ดู ผมเห็นดินมันลักษณะนี้ครับ เนี่ย เห็นปะ เรามาดูดูว่ามันใช่ไหม เนี่ย ดินมันแตกพูนขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นไส้เดือนหรือจะเป็นอะไร เรามาเคลียร์ดูพร้อมกันว่ามันลุ้นกันว่ามันใช่นะ สิ่งที่เรา นะ เราค่อยๆเคลียร์นะเห็นปะ ใช่ไหมโอ้ใช่จริงด้วย นี่ ใช่ ท่านผู้ชมเห็นปะ เห็นดินมันแตกๆ เห็นไหม โอ้
เห็ดโคน
เห็ดโคน เห็นปะ สิ่งที่ลอยคอยทำไมมันขึ้นน้อยจัง ดูนี่ โอ้ <laughs> ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันกำลังจะ โอ้ดินมันแบบว่า สุดๆเลยดินน่ะ ไม่รอแล้วนะ นี่ ดู โอ้ ดอกหนึ่ง ดินมันแตกๆ
แต่ว่ามัน
เห็นไหมครับ โห คิดดูอยู่ดินเนี่ยมันก็ถ้าเราคนที่หาเป็นได้เห็นแบบต้นคลิปเลยดินมันจะเริ่มแตก นะ แล้วก็เป็นเห็ดโคน ไปเข้าไร่เก็บเห็ดอีกแล้ววันนี้ เก็บถั่วฝักยาวครับ ลุ้นเห็ดไประทึกเหมือนลุ้นเจอทอง ถั่วฝักยาวก็ปลูกทุกอย่างกินทุกอย่างที่ปลูก นี่กาแฟ รอกาแฟออกเมล็ดครับปลูกกาแฟไปด้วย นี่กาแฟ เก็บผักอันนี้ได้นะมะเขือ อุดมสมบูรณ์ครับ เห็ดโคนไม่พอก็มาเก็บนี่ครับ ผักผงชูรสหรือคะน้าเม็กซิโกผักชายา เนี่ยมันมีสองใบเนี่ยในใบนี้ใบนี้ แล้วก็ปลูกไว้ตาม ผสมผสานกันไปมีกิน ตื่นเต้นครับเห็ดโคนนี่เราต้องรอครับมันกำลังจะขึ้นเนี่ย มันจะขึ้นผสมผสานกัน ก็นี้ก็ได้อาหารนะครับก็ไม่ได้เห็ดก็ยังได้ผักที่ปลูกไว้นะครับเป็นพวก ไอ้ผักพวกนี้ดีนะครับปลูกไว้กินตลอดชีพเลยเพราะว่ามันดูแลง่าย ทำอะไรก็อร่อย ผัดลวกผัดลวกพริก กินได้ทั้งใบมันก็จะเหนียวเหนียวถ้ากินเราปอกเปลือกเขาก็จะกินได้หมดโคนมันจะกรอบๆมากเลย ใบมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยก้านก็จะเหนียวเหนียวแต่ว่าถ้าเกิดคนฟันดีก็กินได้หมดถ้าคนฟันไม่ดีก็ปอกเปลือกกินโคนก็อร่อยแล้วกินเฉพาะยอดมันก็แซ่บนะครับ ก็พวกชะอมปลูกผสมผสานมีกินมีอะไร ปลูกทุกอย่างที่กินกินใช้ปลูกแล้วก็ได้เห็ดนะ เราเลี้ยงป่าไว้นะครับ ปลูกไว้มันมั่วหมด ไม่มีการมาตรฐานในการปลูกคือปลูกมั่วๆมีตรงไหนว่างก็ใส่ไปมีตรงไหนว่างก็ใส่ไป ก็คลิปนี้ก็ เข้าไร่เก็บเห็ดอีกแล้วแต่ว่ายังไม่มาหน่อยมันเพิ่งโผล่แหม มันลุ้นเหมือนเจอทองเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามต่อไปนะสายเห็ดแล้วก็ สายเกษตรก็ ดูได้ครับ ชมได้เป็นวิถีชีวิตการใช้ชีวิตจริง ที่ว่าเราสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่การรับชมครับ ลุ้นเหมือนเจอทอง ระทึก เก็บพืชผักสวนครัวเก็บเห็ดกินครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม